กาญจนบุรี ในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ เวทีกาชาด ลานข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นางวิมลทิพย์ เวียงสิมมา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน พิธีเปิดร้านกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวกิตติยา จึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก จังหวัดกาญจนบุรีได้จัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา ถึงปัจจุบันเป็นเวลา สี่สิบสี่ ปี มีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้เป็นค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ในการช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อน ความทุกข์ยาก และให้การสงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารสำหรับกิจกรรมของร้านกาชาดในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีในปีนี้ จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมตักตลับมัจฉากาชาดนำโชค และการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศล เพื่อให้ทุกท่านได้ลุ้นของรางวัลต่างๆมากมาย เสี่ยงโชคลุ้นรางวัลใหญ่ และเป็นการร่วมทำบุญกับเหล่ากาชาดจังหวัดอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการแสดงที่น่าสนใจจากหน่วยงานต่างๆ บนเวทีกาชาดให้ประชาชนที่มาเที่ยวงานได้รับความเพลิดเพลินสนุกสนาน การออกร้านมัจฉากาชาดในปีนี้ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการอำเภอทุกอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ร่วมบริจาคเงินและสิ่งของ ให้เหล่ากาชาดจังหวัดนำมาจัดกิจกรรม รวมทั้งได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม ที่สนับสนุนของรางวัลตลอดระยะเวลาการจัดกิจกรรม ภายในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวทีกาชาด บริเวณลานข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีกิจกรรมมัจฉากาชาดจำหน่ายใบละ ยี่สิบ บาท และการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลในราคาใบละ หนึ่งร้อย บาท เพื่อร่วมลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์โตโยต้ายาริส และรางวัลอีกมากมาย ซึ่งรายได้จากการจัดกิจกรรม จะนำไปใช้สำหรับดำเนินการตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลของสภากาชาดไทย มีหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส รวมทั้งส่งเสริมคุณภาพชีวิต ภายในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน